นี่จะเป็นขบวนแห่กฐินทางน้ำนะครับ ไปที่วัดสุดเขตแดนสยามนะครับ ซึ่งขบวนแห่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเรือของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ เป็นท่านธวัชชัยศรีทองนะครับ นี่เป็น นี่ ยกมือตรงนี้ครับบรรยากาศนะครับ ส่วนด้าน นี่จะเป็นขบวนรางรำนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เราจะเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรือขบวนที่3นะครับ ขบวนแรกก็จะเป็นเรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับ ท่านธวัชชัยศรีทองนะครับ นี่จะเป็นขบวนต้นกฐินนะครับ ก็ เป็นที่ อิ่มบุญเลยทีเดียวนะครับ วันนี้นะครับ เป็นขบวน ทอดกฐินทางน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ เรือขบวนนะครับ นี่ก็บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ เวลาประมาณ9 โมง เศษๆนะฮะช่วงนี้นะฮะ
จากน้ำเขาฟังได้ไหมเนี่ยมันยังได้ส่วนพัก ครับ
นี่จะเป็นบรรยากาศริมโขงที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตรงบ้านพันลำนั่นเองนะครับ นี่แล้วก็ วันนี้นะครับก็ได้รับ อำนวย ความสะดวกนะครับ จากเรือท่าน ประธานหอการค้านะครับ ท่านบุญเพ็ง รามคำนะครับ เป็นผู้ให้ เราได้ถ่ายทำภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2565 นั่นเองนะครับ เป็นขบวนเรือที่ ไปทั้งบุญนะครับทั้งกุศล นะครับมาพร้อมต้นกฐินณวันนี้นะครับเป็นกฐินทางน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดบึงกาฬณวันนี้นะครับที่ ริมโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับตรงบริเวณวัดป่าสุดเขตแดนสยามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขบวนแห่ไปที่ วัดสุดเขตแดนสยามนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ลายก็เป็นเจ้าอาวาส ที่วัดแห่งนี้นั่นเองนะครับ วัด เจ้าคณะอำเภอนะครับศรีวิไลนะครับ พระอาจารย์ลายนะฮะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศสดๆไปด้วยกันนะครับณเวลานี้ก็ ประมาณ 9:34 34 35 นาทีนะฮะโดยเฉลี่ยนะครับ เป็นบรรยากาศ ริมฝั่งโขงจังหวัดบึงกาฬนะครับที่ ชื่นมื่นด้วยบรรยากาศการ อิ่มบุญอิ่มใจนะครับของชาวจังหวัดบึงกาฬณวันนี้นะครับซึ่งโดยท่านประธานในพิธีนะครับก็จะเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะฮะที่ท่านธวัช ชัยศรีทองนะครับเป็นขบวน เรืออยู่บริเวณตรงนี้นะครับด้านหน้านะฮะก็เป็นผู้นำขบวนมา ทอดกฐินในวันนี้นะครับขบวนผ้ากฐินนะครับ นางรำก็ลำอยู่ในกลางน้ำนั่นเองนะครับ
เอากลางนี่ เอากลางหรือว่านั่งแล้วเหรอ
นี่เป็นนางรำนะครับเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศเท่าที่เทียบเรือได้นะครับเรือจะ ไม่สามารถเข้าไปใกล้กันได้นะครับแต่ว่าเราจะ เก็บภาพบรรยากาศ ตรงนี้ สวยๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
ผลงานอยู่ นี่ครับเนี่ย
เดี๋ยวภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปลงใน เฟซบุ๊กเกศดา ภูคาประดิษฐ์นะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วเราก็จะแชร์ไปที่ลิงก์ข่าวของจังหวัดบึงกาฬด้วยนะฮะในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศ สดๆนะครับตอนนี้นะฮะก็ 9:35 น.โดยเฉลี่ยนะครับ โอเคนะครับ นำหน้าขบวนโดยเรือท่านผู้ว่าราชการนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับท่านธวัชชัยศรีทองนะครับเป็นผู้นำขบวนในวันนี้นะฮะ ก็ตอนนี้เราไปถึงตรงจุดบริเวณบ้านพันลำนะครับก็มีชาวบ้านมาชมขบวนนะครับเป็นที่น่าชื่นชมนะครับ ของขบวนแห่ทางน้ำในจังหวัดบึงกาฬณวันนี้นะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ครับ นี่ก็ ท่านประธานหอการค้านะครับท่านประธานบุญเพ็งรามคำนะครับเป็นโชเฟอร์ให้เราในวันนี้นะครับขอบพระคุณท่านจริงๆนะครับวันนี้นะครับเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชาวจังหวัดบึงกาฬและชาวโลกได้ชมกันณวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะ เก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมทุกช็อตนะครับไม่มีตัดต่อนะครับเป็นบรรยากาศสดๆณวันนี้นะครับ อันนี้เป็นขบวนของท่านผู้ว่าราชการ นะครับ
ไปผมมือหน่อย
นี่ครับนี่ท่านผู้ว่าอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่านธวัชชัยศรีทองนะครับนั่งตรงนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ว่าครับ ยังไงครับยกมือขึ้นสวัสดีทักทายนะครับโอเคครับสวัสดีท่านผู้ว่าธวัชชัยศรีทองครับผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะครับนี่เป็นขบวนเรือของ ประธานในพิธีณวันนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะฮะตอนนี้นะครับ นี่ครับท่านผู้ว่านะครับ เดี๋ยวเราจะชมบรรยากาศสดๆไปด้วยกันนะครับณวันนี้นะฮะ นี่ท่านผู้ว่าและท่านรองผู้ว่านะครับ บรรยากาศสวยงามเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้ดาบ เก็บภาพบรรยากาศสดๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันณวันนี้นะครับ อันนี้เป็นขบวนของคณะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนั่นเองนะฮะ โอเค ตรง ด้านข้างเรือนะครับเป็น น้องเพชรนะครับ นักเจ็ตสกีนะครับอายุยังน้อยนะฮะ ก็เป็นเรืออารักขาท่านผู้ว่าณวันนี้นะครับ เสียดายนะครับเราเก็บภาพบรรยากาศให้ในบรรยากาศในการไลฟ์สดครั้งนี้มาให้ทุกท่านได้ชมกันไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่า ตรงบริเวณนี้นะครับเป็นจุดอับสัญญาณนะครับซึ่งเป็นรอยต่อรอยเขตแดนระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวนะฮะก็ไม่สามารถเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ณ ตอนนี้นะครับก็ประมาณ 15 นาที นะครับที่ขบวนเรือได้ แห่ออกมาจากจุด ผ่านแดนนะครับจุดเขาเรียกว่าจุด ด่านตม.นะครับก็เป็นจุดท่าเรือข้ามฟากนะครับก็เดินทางมาถึงณบ้านพันลำนะครับตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ ก็นี่เป็นขบวนที่3นะครับ นี่ขบวน เมื่อสักครู่นี้จะเป็นนางลำนะครับแต่ว่า ขบวนนี้จะเป็นขบวน แห่ผ้ากฐินนะครับหรือและก็ต้นกฐินนะฮะมานะครับ อันนี้เป็นเรือ ขบวนนะครับเดี๋ยวเราจะ เก็บบรรยากาศใกล้ๆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เป็นบริเวณสองฝั่งโขงชื่นมื่นไปด้วย บุญนะครับทุก ท่านนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่มาณวันนี้นะครับของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นขบวนแห่กฐินนะครับ ทางน้ำนะครับวันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ เพิ่งเคยเห็นนะครับที่ สำหรับในจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เป็นครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ไปผ้ากฐินทางน้ำณวัด ไปทอดณวัดสุดเขต แดนสยามนะครับ นี่จะเป็นนางรำนะครับก็ อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจนะครับวันนี้นะครับก็ บรรยากาศ ถึงแม้ว่าวันนี้จะแดดนะครับแต่ว่า ลมหนาวนะครับปะทะกับแดดก็อากาศก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นฝั่งของ บ้านพันลำนะครับก็มีชาวบ้านนะครับมารอ ชมขบวน แห่นะครับ ทางน้ำนะครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง เดี๋ยวรอนี่ก่อนข้างหลังเดินมาครับเดินมา พี่มาข้างหน้าได้
ก็บริเวณด้านบนนะครับรถเครื่องเสียงก็จะเป็น รถของสอลาบงัวนะครับ
มีท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬครับท่านอำนวยความสะดวกครับท่านประธานครับ
ก็มีวันนี้ก็มีบรรยากาศของนักข่าวช่อง3นะครับมาร่วมกันถ่ายทำในวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ของผม
ของผม
ช่องไหน
<laughs> พีทีวี ไปทุกช่อง นะครับ
ของพี่ช่องสามครับ ด้วยเวิร์กพอยด้วยหลายใบหลาย
หลายใบอยู่
หลายช่อง
เชิญครับเชิญเก็บภาพบรรยากาศสวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาหลังเรือตอนนี้ นี่ท่านกำนันนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะตามวนไป
นี่เราจะเก็บภาพบรรยากาศแบบสดๆนะครับไม่ต้องตัดต่อนะครับให้ทุกท่านได้ชมพร้อมกันนะครับเนื่องจากสัญญาณวันนี้นะครับมี ตรงบริเวณรอยต่อ รอยเขตแดนนะครับระหว่างฝั่งไทยและฝั่งลาวนะครับก็สัญญาณก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมนะครับวันนี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศสดๆลงไปใน Facebook ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับแล้วก็ช่อง YouTube เกศดาชาแนลนะครับ ใน บรรยากาศใกล้ๆนะครับ ที่ทุกท่านนะครับมา พร้อมกันพร้อมใจนะครับมาทอดผ้ากฐินณวันนี้นะครับ <laughs> นะครับนี่ทักทาย โบกมือทักทายกันนะฮะ ก็ชื่นมื่นนะครับวันนี้ครับ สดๆนะครับวันนี้นะครับก็คือเราได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมไปพร้อมกันนะครับณวันนี้ครับ อีกประมาณสัก น่าจะประมาณสัก10 นาทีนะครับจะถึงจุด เขตวัดสุดเขตแดนสยามนะครับตรงนั้นเราก็จะนำผ้ากฐินและคณะนะครับขึ้นตรงบริเวณท่าน้ำที่วัด สุดเขตแดนสยามนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับ ณวันนี้เราก็ มีโชเฟอร์ ผู้นำเรามาเก็บภาพบรรยากาศนะครับวันนี้ก็คือท่านประธานบุญเพ็งรามคำนะครับท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ นะครับ ท่าน เกษตรแล้วก็ท่านกำนัน <laughs> อยู่ด้านหลังเรานั่นเองฮะ
เอาปล่อยแล้วเห็นแล้วบ่ เอาปล่อยเมื่อยแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วบ่ แล้ว
วันนี้เป็นพิธีทอดผ้ากฐินนะครับจากชาวจังหวัดบึงกาฬร่วมกับ ท่านประธาน องค์กฐินนะครับณวันนี้นะครับคือท่านธวัชชัยศรีทองนะครับก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะฮะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับเป็นผู้นำ ผ้ากฐินนะครับ
ได้จังหวะเมื่อกี้เนี่ยพอดีเนาะ อ๋อเรื่องมาท่านก็ขึ้นเร็วเถอะ แสดงว่า ปีนี้ ไม่ได้ประสานกันคือปีเมื่อกี้
สองสาม
สวัสดีครับผมบ่าวเม้งครับบ่าวเม้ง
บ่าวเมกนะครับมาวันนี้มาทำสกรุ๊ปข่าววันนี้นะครับ
ข่าวครับ
แล้วก็ นำโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับเป็นผู้
ครับท่าน
ขับเรือให้พวกเราได้ถ่ายทำบรรยากาศณวันนี้ให้กับทุกท่านได้
ได้รับการอำนวยความสะดวกจากท่านบุญเพ็งรามคำท่านประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับในการนำเรือเก็บ แล้วก็มีพี่สื่อมวลชนนะครับช่อง3ช่อง5นะครับมาร่วมเก็บภาพบรรยากาศ
ครับ
นะครับโดยการอำนวยความสะดวกของท่านประธานบุญเพ็งนะครับประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับ
เป็นโชเฟอร์ขับเรือตอนนี้นะฮะ
ครับ นะฮะนะครับเสร็จจากพิธีแห่นะครับพิธีแห่กฐิน ท่านประธานหอการค้านะได้เชิญท่านธวัชชัยศรีทองนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีนะครับ
จังหวัดชลบุรีนะ
ไปชมนะครับ คาดกันว่าน่าจะเป็นรอยนะครับรอยพญานาคที่เกิดขึ้นกลางแก่ง นะครับแก่งนาคราชนะครับที่บ้าน
นาคราช นะฮะ
ท่าสะอาดดอนยมหนองแวงนะครับซึ่งอยู่
น้อง บ้านหนองแวง หนองแวง
บริเวณ
ด้านหลังพวกเรานะครับ
สะพาน มิตรภาพไทยลาวแห่งที่5นะครับ
ครับ
ครับนะครับที่เจษฎานะคุยกับ FC ต่อครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศกันต่อนะฮะ นี่ตอนนี้ก็ ขบวนเรือนะครับ ผ้ากฐินต้นกฐินนะครับก็กำลังจะถึง จุดวัดสุดเขตแดนสยามนะครับระหว่างนี้นะครับเราก็จะเก็บภาพบรรยากาศภายใน เรือลำนี้นะครับโดยท่านประธาน หอการค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านบุญเพ็งรามคำนะครับเป็นผู้ขับเรือให้พวกเราได้เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้กับทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะฮะ ของท่านผู้ว่านะครับได้ถึงจุด วัดสุดเขตแดนสยามแล้วนะครับก็ท่านประธานนะครับถึงจุดนี้แล้วนะฮะแต่ขบวนอยู่ข้างหลังอีกขบวนก็เหลืออีกประมาณไม่เกิน5 นาทีนะครับน่าจะประมาณถึงได้นะครับที่นี่นะครับวัดสุดเขตแดนสยามจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ คือนี่ตรงนี้นะฮะก็คือเรือ อารักขาท่านผู้ว่านะครับโดยน้องเพชรนะครับเป็น บริการในวันนี้นะครับให้กับท่านผู้ว่า ราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านธวัชชัยศรีทองในวันนี้นะครับท่านผู้ว่าก็ได้ถึงจุด วัดสุดเขตแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังทยอยกัน ลงเรือนะครับในวันนี้นะฮะ ก็คือเป็นบริเวณฝั่งโขงนะครับที่คณะ ชาวบ้านนะครับก็ มารอ รับนะครับ เรือกฐินในวันนี้นะครับก็ ยังรอต้อนรับของพวกคณะพวกเรานะครับในวันนี้นะฮะก็เป็นปรากฏการณ์ที่ เป็นปรากฏการณ์ที่จังหวัดบึงกาฬในวันนี้นะครับก็เป็นการทอดกฐิน ทางน้ำนะครับ นี่ก็คณะท่านผู้ว่าได้ ขึ้น ไป เตรียมพิธีนะครับณวันนี้นะครับก็มี มากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะครับมาในวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศด้านบนกันนะครับ นี่ก็คณะท่านผู้ว่านะครับขึ้นไปรอก่อนนะครับตอนนี้นะฮะ มาแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เป็นขบวนนางรำนะครับ เป็นขบวนแรกนะครับ ขบวน ถัดไปก็เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็ท่านผู้ว่าได้ขึ้นไปรอนะครับต้นกฐินในวันนี้นะฮะแล้วก็ผ้ากฐินนะครับก็ขบวน หลังนะครับก็จะเป็นขบวน ต้นกฐินนะครับแต่ขบวนหน้าก็จะเป็นนางรำนะครับ ของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับกลุ่ม แม่บ้านพ่อบ้านนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับในวันนี้ครับวันที่6นะครับพฤศจิกายนนะครับที่ท่าน้ำวัดสุดเขตแดนสยามนะครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับ ก็ ทุกท่านนะครับก็มารอนะครับใจจดใจจ่อนะครับรอคณะกฐินนะครับที่จะมาทอดในณวัดป่าสุดเขตแดนสยามในวันนี้นะฮะ นี่ใครเอ่ย
ท่านเดินท่านก็มีส่วนร่วม
เยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับ
ถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาท่านได้เชิญนะครับเชิญมาด้วยได้เลยนะครับ
ดีจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนบริเวณวัดนะครับวัดสุดเขตแดนสยามนะครับในวันนี้นะฮะ
ใจเย็นครับตอนนี้เดี๋ยวรอก่อน
นี่ก็
รอก่อนใจเย็นขบวนแห่ที่จะร่วมนะครับชมเขาแสดงก่อน อยู่ในแพนั้นนะครับจะเป็นการแสดงของ ชุมชนที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬไม่ว่าจะเป็นชุมชนบ้านหนองนาแซงชุมชนหนองแวงชุมชนพลานชุมชนบึงกาฬนะครับควบคุมการแสดงโดยท่าน
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะฮะในวันนี้นะครับ
นายกเทศมนตรีเมืองบึงกาฬท่านราชันวราพงศ์นายกเทศมนตรีบึงกาฬพร้อมคณะ รองนายกนะครับแล้วก็แพเจ้าของแพขนานยนต์นะครับที่ อนุเคราะห์มาให้กับทาง ขบวนแห่ ขององค์กฐินในครั้งนี้นะครับ
กองอำนวยการนะ
เดี๋ยวท่านชมการแสดงได้เลยสักครู่หนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งเราก็จะได้
นี่ครับ
ตอนนี้เราจะปล่อยแพไหลลงไปนะครับไหลลงไปถึงบันไดขั้นที่หนึ่งนะครับ
อิ่มบุญอิ่มใจเลยทีเดียวนะครับ
ชุดองค์กฐินท่านก็เตรียมผลขึ้นมาได้เลยครับเดี๋ยวท่านธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีถวายลำอวยพร
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมบน
ลำถวาย
ภายใน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ
วัดนะครับใน ศาลาวันนี้นะฮะ
รายการแม่น้ำโขงนะครับ ชุมชนหนองแวงชุมชนพันลำชุมชนดอนเจริญและก็ชุมชนในบึงกาฬเราครับ
เป็นบรรยากาศภายในบริเวณวัดนะครับ
ที่มีการติดต่อประสานงานโดยท่านนายกราชานุพงศ์นายกเทศมนตรีพร้อมคณะนะครับ
เราเก็บภาพบรรยากาศภายใน วัดให้ทุกท่านได้ชมกันพร้อมกันนะฮะ
ท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ชมการหรือ5 นาทีนะครับเราก็จะปล่อยแพขนานยนต์ไหลลงตามปฏิบัติธรรมสโลครั้งนี้
ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็น โรงทานนั่นเองนะครับ จากคณะลูกศิษย์ของพระอาจารย์ลายและวันนี้นะครับ เราเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้พร้อม ๆ กันนะครับ บรรยากาศโรงทานนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ขบวนแห่กันนะครับ มาแล้วนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าเรานั่นเองนะครับ นี่เป็นขบวนแห่ครับขบวนกฐินนะครับขึ้นแพลำที่2เพิ่งลงมานะฮะเมื่อกี้นี้นะครับ ครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็เพิ่งขึ้นจากแพนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับเพิ่งขึ้นจากเรือมานะครับก็คือเป็นขบวนต้นกฐินนะครับแล้วก็ผ้ากฐินณวันนี้นะครับวันนี้นะฮะ ที่บริเวณท่าน้ำของวัดสุดเขตแดนสยามนะครับซึ่ง ประธานในพิธีในวันนี้นะครับก็คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับก็คือท่านผู้ว่า ธวัชชัยศรีทองนะครับซึ่งเมื่อก่อนนี้ท่านก็ดำรงตำแหน่งที่จังหวัดบึงกาฬเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็ไปดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการที่จังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็นำคณะ ทอด ผ้ากฐินนะครับแล้วก็ทอดต้นกฐินนะครับมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับก็มาทอดที่วัด สุดเขตแดนสยามจังหวัดบึงกาฬในวันนี้นั่นเองนะครับ เป็นขบวนกฐินที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะครับที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ นี่ก็คือ วันนี้ก็เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ พุทธศักราช 2565 นั่นเองนะครับ ที่นี่วัดป่าสุดเขตแดนสยามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ นางรำนะครับ ก็พาคณะ กฐินนะครับมาทอดในวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะกำลังจะเทียบท่านะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บบรรยากาศตรงนี้กับให้กับทุกท่านได้ชมกัน สัก พักนะฮะก็ วันนี้เราจะจบกันที่ นี่นะครับที่คณะนางรำนะครับ ก็วันนี้ผมเกษดานะครับโตโยต้าบึงกาฬนะครับ ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ ปีหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ